สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง นิพิฏฐ์แปลกใจฝ่ายเหลืองกินยาผิดซอง หันมาชอบทักษิณกันเยอะ ยกเว้นผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ทางออกของคุณทักษิณ เมื่อคุณทักษิณกลับเมืองไทย สิ่งที่คุณทักษิณต้องเจอทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ คุณทักษิณถูกหมายจำคุก และนำไปคุมขังไว้ในเรือนจำเพื่อกักโรค ผมคิดเอาเองว่า หนึ่ง คุณทักษิณถูกกักโรค สิบ วัน โดยไม่กักรวมกับคนอื่น ทั้งนี้เพราะคนไม่เท่ากัน สอง หลังถูกกักโรค ต้องมีการตรวจสุขภาพ ผมก็คิดเอาเองว่า คุณทักษิณต้องปวดเอวปวดหลัง เพราะนั่งเครื่องมานาน ต้องนำไปรักษาตัวในโรงพยาบาลในห้องแอร์ที่เป็นอิสระ แยกจากผู้อื่น ทั้งนี้เพราะคนไม่เท่ากัน สาม หลังจากนั้นระหว่างขังยาวก็มีทางเลือกสองทาง สามจุดหนึ่ง ขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคล แต่ก็มีปัญหาอีกเพราะคนต้องจำโทษทุจริต มีเยอะหลายพันคน เมื่อคุณทักษิณใช้วิธีการนี้ คนเหล่านี้ก็จะขอใช้วิธีนี้บ้างก็จะยุ่ง สามจุดสอง เซตสีโล กระบวนการพิจารณาใหม่คดีของคุณทักษิณใหม่ ตามแนวทางที่คุณปิยบุตรเคยแนะนำ แต่กระบวนการนี้แม้ไม่เรียกว่านิรโทษกรรม แต่ก็ต้องออกเป็นกฎหมาย เพื่อลบล้างและยับยั้งคำพิพากษาที่ตัดสินไปแล้ว ซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะผ่านรัฐสภา และผ่านด่านของสว และคิดหรือว่าคดีที่ศาลฎีกาตัดสินไปแล้ว ครั้นมาตัดสินใหม่ศาลฎีกาจะยกฟ้อง มันเป็นโจทย์ข้อยากของคุณทักษิณทั้งสองข้อ ทั้งยังฟังน้ำเสียงของพลเอกประยุทธ์เมื่อวานแล้ว เหมือนท่านไม่ให้ความสำคัญกับคุณทักษิณเท่าไหร่ ที่ผมแปลกใจไปก่อนนั้นคือ การเมืองฝ่ายเหลืองเกิดกินยาผิดซอง หันมาชอบคุณทักษิณเยอะแยะ ยกเว้นผมมั้ง ยังกินยาซองเดิมอยู่ ผมยังไม่ชอบคุณทักษิณ แต่หันไปข้างๆ เขากินยาผิดซองกันเยอะแล้ว เวรกรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ